ครับตอนนี้คุณจะพาผมไปไหนครับ
พาไปดู วัวไล่ทุ่งครับผม
วัวไล่ทุ่งนี่ประมาณกี่ตัวครับผม
น่าจะ200-300ตัวครับผม
200-300ตัวนี่อยู่กลางหุบเขาเลยไหมครับ
กลางหุบเขา
ครับ
เดือดร้อนก็ขาย
โทษครับ เดี๋ยวร้านก็ขายมีใครมาให้ราคาดีๆอยากได้วัว
<laughs>
ก็ขายก็ให้ก็เหมือนกัน
ใช้
เอาแพงสุดก็ได้อ่ะ
25,000
25,000
ประมาณ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ คนรักวัวนะครับพาทุกคนมาที่ จังหวัดสุพรรณนะครับ
อู่ทอง
อู่ทองนะครับผม แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆนะครับดูนะครับบรรยากาศเขา
ตีเข้า
นะป่าไม้นะครับ แล้วข้อพ่อคนนี้เขาอยู่ที่ กลางเขาบุ้มๆเหลี่ยมๆเขาแล้วพ่อนะ
อยู่หุบ
หูเขาบรรยากาศดีนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาดูวัวที่นี่นะครับเป็นวัวไร่ทุ่งแต่ตอนนี้ยังไม่ไป เลี้ยงนะพ่อนะยังไม่ปล่อย
ปล่อยยังไม่เวลา
พ่อสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับ ผมชื่อนายสมนึกโพธิทองครับ
พ่อจับไมค์เลยก็ได้ จับเลย
<laughs>
จับเลยก็ได้โอเค <coughs>
ชื่อนายสมนึกโพธิทอง บ้านหมู่เก้า
ครับ
ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองสุพรรณ
อ๋อ โทษทีนะพ่อ
ครับ
วัวไร่ทุ่งของพ่อเนี่ยเลี้ยงมานานยังครับเนี่ย
โอ้โหประมาณ40 ปีแล้วมั้ง
40 ปีแล้วเหรอ
<laughs>
โอ้
ก็
นี่ผมมองดูว่าน่าจะมีวัวเยอะกว่านี้นะเพราะคอกมันเยอะหรือไง
คอกมันเยอะแต่งัวเขาอยู่ทุ่งนั่นก็จะคอกงัวเขายังอยู่ทุ่งอยู่
อ๋อยังอยู่ทุ่งอยู่
ต้องน้ำท่วม
คือปล่อยไปแล้วก็มีอย่างเงี้ยครับ
น้ำท่วมไปแล้วทั้งอย่าง
อ๋อ เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆวัวนะพ่อ
ได้
ครับ พ่อเลี้ยงแบบไหนครับอยู่ที่นี่
ก็ไล่ตาไล่ทุ่งไล่ขึ้นเขาบ้างคนต้องขึ้นเขา
ไร่ทุ่ง
ลงไล่ลงกงไปที่ไหนว่าง ที่ไม่มีเข้าคล่องหรอก
อ๋อ
ไปได้
ส่วนมากวัวของพ่อนี่เป็นวัวพันธุ์
งัวผสมงัวผสม
เป็นวัวลูกผสมปกติแล้วนี่แหละ
ปกติงัวพื้นบ้านงัวพื้น
อ๋อ
มันก็มีลูก ซื้อมาจาก ศูนย์ของมั่งอะไรมั่งเนี่ย
แล้วตอนนี้มีวัวกี่ตัวพ่ออยู่เนี่ย
จะถึง100ป่ะไม่รู้
จะถึง100 ไหมไม่รู้
ก็ แต่80-90มันได้แน่
แต่90แน่ส่วนมากที่นี่เป็นวัวผสม
งัว
ใช่ทั้งหมดนะพ่อนะ
ลูกผสมงัวเนื้อเป็นงัวเนื้องัวผสมไว้ทุ่ง
วัวเนื้อ ไร่ทุ่ง เป็นวัวโครงไว้สำหรับขุน
ใช่
อ๋อเป็นวัวโครงไว้สำหรับขุน
งัวโคงงัวตัวผู้
วัวตัวผู้
ขุนต่อ
ครับ
หรือไปไล่เลี้ยงให้มันโตอีกหน่อย
เอ๊ะส่วนมากเนี่ยพ่อเปิดขายวัวพวกเนี้ยเวลาไหนครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้วายนม
ส่วนใหญ่เป็นตัวผู้หย่านมประมาณ
ใช่
7-8 เดือน
ก็นั่นแหละประมาณ
6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน
ฝ่าหน่อย10 เดือนเนี่ยขั้นต่ำ
แล้วแต่ใครจะมาถูกจังหวะว่างั้น
ใช่ใช่ใช่ จนบางทีก็จังหวะที่เราเดือดร้อนคนเลี้ยงเดือดร้อนเงี้ย
ครับ
ซื้ออาหารให้มันมั่งไม่มีตังค์อะขายเราไม่ได้ขายเยอะ
อ๋อ ไม่มีตังค์ก็ <laughs> ไม่ได้โฟกัสมาก
ใช่ใช่
แต่ตลาดที่นี่พ่อที่อู่ทองเรานะครับมีตลาดวัวตลาดควายไหมครับเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมีแต่
แล้วเวลาเขาขายเนี่ยก็คือ
พ่อขากลาง
พ่อค้าคนกลางวิ่งตามคอกเลย
เชื่อใช่วิ่งตามคอก
เรามีลูกค้าประจำไหมพ่อค้าประจำ
ไม่มีไม่มีไม่เลือกแล้วแต่จังหวะใครมาตรงก็ได้ไป
อ๋อ
เพราะเราไม่ได้เน้นผูกขาดกัน
ไม่ได้เน้นผูกขาด
อืม
ก็คือขายเรื่อยๆ
ขายเรื่อยๆเดือดร้อนก็ขาย
ครับ โฟกัส เดี๋ยวร้านก็ขายมีใครมาให้ราคาดีๆอยากได้วัว
<laughs>
ก็ขายก็ให้ก็เหมือนกัน
ใครแบ่งมาทำพันธุ์บ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ได้ตัวเมียนะ
ครับ เพราะอย่าง
ตัวผู้
อันนี้เขาจะปล่อยแล้วใช่ไหม
จะปล่อยละ
เดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งไหนดีวะ
ต้อง
วัว
ปล่อยน้องต้องไปอยู่ข้างนอก รับได้ปะล่ะรับจะได้
รอได้พ่อรอได้ พ่อผมขอเบอร์โทรพ่อนิดนึงเผื่อมีคนอยากจะสนใจมาอู่ทอง
<laughs> ได้081
081
194
194
1890
1890คุณพ่ออะไรครับ
สมนึก
คุณพ่อสมนึกนะครับทุกคน นะครับถ้าใคร อยากมีวัวขุนเอาดีกว่าพ่อไอ้พวกหยาดนมเนี่ย6 เดือนเนี่ย ราคาเท่าไหร่
มันแล้วแต่โครงสร้างอ่ะ
แล้วแต่โครงสร้างเหมือนกันเอาแพงสุดก็ได้อ่ะ
อ่า 25,000
25,000
ประมาณ
อ๋อแพงสุดแล้ว25,000
อ่า
ถ้าถูกลงมาก็20,000แล้วแต่ราคาคุยกันอีก
<laughs> ถ้าล้าง โครงสร้างมันเล็กอะ ลดลงมา
และแต่จำนวนอีก
อ่า
ถ้ามากก็ได้ถูกอีก
โน่นโน่นเขาของพุ่งใหญ่ เจ้าของแต่เขาไม่ได้อยู่นี้เขาอยู่ทุ่งไร่ทุ่ง
ไรทุ่งเหมือนกันผงใหญ่
เนี่ยเขาย้ายที่อยู่ย้ายที่
โอเคพ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตมุดเข้าไป
เอาได้เข้าเลย
ถ่ายวัวให้เพื่อนๆเขาดูก่อนนะ
<laughs>
ว่า วัวมันจะ ตัวยังไงตัวสวยขนาดไหน โอเคนี่ไงเราเตรียมพร้อมแล้วว่าจะตัวสวยขนาดไหน
งัวเรามันไม่ใช่งัวงัวสวยงามเป็นงัวเนื้อ
เป็นวัวเนื้อ
ใช่
ส่วนมากวัวพวกเป็นวัวเนื้อ
งัวสวยงามต้องไปฟาร์มเขา
สำหรับวัวขุนราคา20,000 กว่าบาทนี่ก็ถือว่าดีนะพ่อนะเนี่ย
อ่า
นะ
เพราะเป็นในงัวสวยงามมันจะแพงหน่อย
ครับพ่อรุ่นไหนที่เราปล่อยๆกันที่เขามากันชี้ให้ดูหน่อยดิ ประมาณนี้ไหม
ตัวผู้ ไม่ใช่นี่ก็รุ่นนี้แหละแต่มันเป็นตัวผู้
อ๋อรุ่นนี้แหละจะเป็นตัวผู้ อ๋อนี่คือตัวเมียพ่อเก็บไว้ตัวเมีย
ตัวเมียเก็บไปทางพันนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าฆ่าตัวเมียมันก็ไม่มีเนอะโน่นโน่นโน่นรุ่นในน้าข้าวนะ
นะครับ อ๋อ รุ่นนี้อ่ะหน้าขาวนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวัวตัวละ20,000 กว่าบาทนะครับทุกคนนะ
ที่เขามาตกไปต้องมันซี่
ตัวนี้24,000
นี่น้าข้าวนะ
หน้าขาวนะพ่อนะ อันนี้ตัวนี้พ่อพันธุ์นะพ่อ
อันนี้พ่อพันธุ์
อุ้ยพ่อใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยขุนนี่ออกพ่อเลยนะเนี่ยนะดูด้วย นี่ทุกคนนะตัวนี้นะครับราคาประมาณ24,000นะพ่อนะ ไปนู้นแหละไปนู้นแหละนี่แม่เข้า ถ้าหย่านมนี่ก็คืออย่างนี้เลย
เนี่ย
อุ้ยพ่อเละหมดแล้วเนี่ย
เลย
พ่อเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ครับ
พ่อไม่ต้องเข้ามาหาผมก็ได้ <laughs> โอ้ยพ่อลงทุนมากเลยทุกคนเลยโอ้โหดูดิอยากให้เรานี่ครับพ่อครับพ่อสำนึกนะ นี่อยากจะให้
นี่มันเป็นโรคที่เป็นโรคเราไม่ได้เลย
นี่หายแล้ว
เนี่ยเป็นเยอะโอ้ยี่
เอาอยู่ไหมนี่เอาอยู่ไหม
ก็ตายไป5-6 ตัว
ก็ตายเหมือนกัน
ตายเยอะ
แล้วตอนนี้ถือว่าหายไปยังหมดหายหมดยัง
เนี่ยมันก็ดีขึ้นนะเนี่ยเป็นทุกตัวเลยรุ่นนี้
ดีขึ้นแล้ว
แทงไป5 ตัวแล้ว ที่คอแล้ว
แทงอูปีนี้โดนเยอะนะพ่อนะ
เยอะ
นี่ครับทุกคนบัวไล่ทุ่งนะ นี่ ดูพ่อเขาพามาเลยโอ้โห
นี่ก็
ฝนตกด้วย
นี่งอสู้เนี่ย
งัวศูนย์
<laughs> 60,000นะทีนี้
ตัวนี้เอามาทำอะไร
พ่อพันธุ์
เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ ทับเป็นยัง
<laughs> ได้แล้วเริ่มแล้ว
ทับได้แล้ว เอามาไว้คู่กับตัวนู้น
ครูไอ้แทนเนี่ยอันนี้จะเอาเข้าคุณแหละ
ไอ้ตัวนี้ อ๋อนี่จะเข้าขุนแล้ว
มันรุ่นลูกมันทับได้แล้ว
อ๋อ
ไม่ให้ทับลูกอ่ะ
โอ้ไม่ทับลูก ก็คือพอรุ่นลูกทับนี่พ่อรุ่นนี้กำลังหย่านมเนี่ยนะตัวผู้เลยนะ
2 เดือน3 เดือนนะ
นี่คือตอนนี้มองดูมีกี่ตัวเนี่ยเผื่อลูกค้าแบบ
ก็บอก
จองไว้
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ตัวผู้ก็จับไปก็ตกลงมาแล้วเลือดแต่มาจับ
อ๋อ
จึงก็รอรุ่นน้าเชียว
คือ รอรุ่นนั้นเลย
รุ่นนี้หมด
พ่อเดินระวังดีๆนะครับเดี๋ยวลื่นดูดิพ่อทุกคน
นี่เดี๋ยว ดูที่เป็นโรค
พ่อเขาลงทุนไหมเนี่ย
เป็นโรค ดูแข้งข้าวเป็นแค่มัน เป็นเยอะ
แล้วมันหายยังพ่อ
ก็ดีขึ้นนะ
คือดีขึ้นแล้วตัวที่รอดมาแล้ว
ตัวที่รอดแล้ว
แล้วมีการฉีดวัคซีนมีการฉีดยาไหมให้อาหาร
ก็มันยังไม่มาดิรัฐบาลว่าจะมา
แล้วให้อาหารยังไง
ก็ไม่มา นี่ก็ไม่ได้นะไว้กินตามธรรมชาติ
อ๋อกินตามธรรมชาติก็คือ
ก็จะซื้อยา ฉีด
อ๋อก็พ่นควันไล่ยุงเนี่ยนะ
ตามที่ ฉีดไล่ยุงมั่งฆ่าเชื้อมั่ง
ช่วย อืม
ยาบำรุงมั่งแล้วแต่หมอเขาจะแนะนำเรา
อืม ครับ
ก็ทำไป
อืม
แค่ได้แต่รักษาเพราะเราไม่มีวัคซีนป้องกัน
อืม
ว่าเขาจะมาฉีดแท้ก็ไม่เห็นมาสักที
ครับ โอ้ เอาละครับพ่อสมนึกบัวฟาร์มพ่อสมนึกวัวไล่ทุ่งนะครับทุกคน เนี่ยเขากำลังจะปล่อยคอกพอดีนะครับ
ปล่อยเลี้ยงปล่อยเลี้ยง
เขากำลังจะปล่อยเลี้ยงพอดีนะทุกคนนะวันนี้อาจจะเป็นเมื่อคืนฝนตกแล้วปล่อยสายนิดนึงใช่ไหม
แฉะ
ปกติไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็แล้วแต่คนเลี้ยงเขาพร้อมไม่พร้อมก็
อ๋อที่นี่จะเป็นเน้นวัวโครงนะพ่อเนาะ
วัวโครงวัวเนื้อ
เนื้อเป็นเน้นวัวโครงวัวเนื้อวัวสำหรับขุน
วัวเนื้ออย่างเดียว
หรือว่าวัวสำหรับที่ใครจะไปเลี้ยงไล่ทุ่งก็สามารถติดต่อพ่อเขาได้
<laughs> ได้ได้
ตัวเมียพ่อขายแพงไหม
ก็ตัวเมียมันก็ไม่แพงพอๆกัน
พอๆกัน
ราคา
มาคุยกันพ่อเขาเปิดตลอดก็คือไม่กักนะไม่มีเวลาใครมาก่อนก็ได้ก่อนใช่ไหมพ่อ
เพราะเราไม่ได้งัวขยายพันธุ์ไม่ใช่งัวสวยงาม
ไม่ใช่วัวสวยงามมาก วัวถูกๆเป็นวัวเนื้อ
งัวเนื้อ เนื้ออย่างเดียว
โอ้โหทุกคนนี่ <laughs> ดูพ่อเดินดิ โอ้ยดูพ่อสมนึกเขาก็ลงทุนมากเลยนะ นี่แต่ผมเนี่ยทุกคนเนี่ยผมใส่บูทนะนะผมไม่เป็นไรนะ นี่ดูพ่อสมนึกเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเดี๋ยวขอถ่ายพ่อแป๊บนึง พ่อยืนตรงนี้ขอถ่ายรูปหน่อย
อาชีพเลี้ยงงัวก็อย่างเงี้ย
โอเคจับพอละ โอเค อาชีพเลี้ยงวัวก็ประมาณนี้
ต้องลุยอย่างเดียว
ต้องลุยอย่างเดียว รังเกียจไม่ได้
<laughs> อย่างเดียวไม่ได้เลย
โอ้สุดยอดมากเลยพ่อ
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวต้องลุยมันไปอย่างเงี้ย
เอาละครับใครที่สนใจนะครับวัวที่อยู่ทองนะครับทุกคนนะโทรมาเบอร์พ่อสมนึกได้เลยนะครับ พ่อเขาเน้นวัวโครงนะทุกคนนะวัวสำหรับขุนใครกำลังตามหาอยู่สำหรับวันนี้คนรักวัวต้องไปก่อนแล้วนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีทุกคนครับ
สวัสดีครับพ่อสมนึกด้วยครับ สวัสดีครับ
ครับ
แต่บรรยากาศคอกวัวพ่อสวยนะดูดิ คือเลี้ยงถูกที่อ่ะดูดินี่ก็ป่า นี่ก็เขาคืออาหารไม่ขาดเลยทุกคน
นี่มีที่แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะพระแกะ
ไหน
หิน
ตรง
ทะเลที่สุดในประเทศไทยอ่ะ
ที่ไหนนะ
เนี่ยพระแกะสลักหิน
พระแกะสลักหินอยู่ตรงนี้
ครับที่บางเทพเนี่ย
ที่เขากำลังทำอยู่
ใช่ใช่ใช่เคยมาเที่ยวป่ะล่ะ
อ๋อนี่
เคยมาเที่ยวป่ะ
พระแกะสลักหินอยู่นี่เขาอยู่บริเวณอู่ทอง
เที่ยวได้เขาทาง
โทรมาหาพ่อได้ทุกคนโอ้พื้นที่
มาเลยทางสบาย
ถื
ลาดยางทางต้องเทพ
อว่าไอ้บรรยากาศดีอะพ่อนะ ยิ่งหญ้าหน้าฝนไม่ต้องห่วงอ้วนตุ๊บ
<laughs>
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ก็ เข้าไปให้ขึ้นเข้าดิ
ไม่ให้ขึ้นเหรอ
มันเป็นป่าอะไรอุทยาน เขาปลูกต้นไม้ก็ไม่ให้ขึ้นเหยียบย่ำ
อ๋อ